ครับสวัสดีช่วงบ่ายวันอังคารนะครับผมครับ สำหรับช่วงบ่ายวันอังคารก็จะมาทำต้นมะสังนะครับผมต้นนี้ก็เป็นต้นมะสังเกาะหินนะครับผม ครับ วันนี้ก็จะให้สาวๆพากันดัดนะครับผม ครับ
แต่งตัว
เชิญเลยนะสาว
เขียนคิ้วอยู่
ๆสาวๆก็กำลังเขียนคิ้วแต่งหน้าอยู่นะครับ
เขียนคิ้วทาปากอยู่
เชิญสาวๆได้เลยนะครับ ตัวนี้โอ้อ่านมาจังใดวะ ภาษาอังกฤษ
ยกขาเลยตัวยกขา
Good afternoon นะครับผม How are you for you comment นะครับ ต่างประเทศ พี่มุสวัสดีครับท่านนายกทีมงานทุกท่านครับผมสวัสดีเช่นกันนะครับพอดีวันนี้ท่านนายกมีธุระนะครับผมก็เลยจะ ให้สาวๆดัดนะครับผมดัดแล้วจะทดจะ ปรับรูปทรงยังไงค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับให้สาวๆดัดก่อนนะครับผม นะ นี่เด้นี่
Amazing work.
Amazing work ว่ะ
Amazing work.
Amazing work นะครับผม คุณเจริญพันธ์ สวัสดีครับครับผมสวัสดีเช่นกันนะครับสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ คุณบราโวกุด อย่าง afternoon มานี่ Good afternoon ครับ Xin chào นะครับผมคุณบราโวครับ คุณบอยสวัสดีครับผมเป็นสมาชิกใหม่ฝากตัวด้วยครับอาจารย์ทุกท่านครับผมยินดีนะครับผมคุณบอยครับยินดีต้อนรับนะครับผมครับ คุณจังโก้ พี่มุสวยงามมากๆครับวสันครับผมขอบคุณมากนะครับผมครับวันนี้ก็ให้สาวๆดัดกันนะครับผม ครับก็ดัดต้นมะสังก่อหินนะครับ ต้นมะสังต้นนี้ก็ หลายสิบปีแล้วนะครับดูผิวเขานะครับผมผิวเขาก็จะ เป็นเกล็ดเป็นเกล็ดตะปุ่มตะป่ำนะครับผมขึ้นเป็นเกล็ดเลยนะครับผมอายุเขานานมากนะครับ FC เข้ามาแล้วก็เลยลืมกำลังใจนะครับผม กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับผมหัวใจรัวรัวรัวๆให้สาวๆหน่อยนะครับผม
เซอร์ไพรส์เลยตลอด
<coughs> ถามมันบ่ติดขัดมันบ่อีหยังมันบ่เป็นเอกลักษณ์มันต้องติดขัด
เซอร์ไพรส์ตลอดเลย
<coughs> หนึ่งคนหนึ่งไลค์หนึ่งคนหนึ่งแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็ฝากติดตาม ช่อง YouTube ด้วยนะครับผมครับ ขอบคุณสำหรับหัวใจดวงน้อยๆนะครับผมครับ รักน้อยๆแต่ให้นานๆนะครับผม เริ่มดัดแล้วนะครับผมดัด ไม่ต้องใจร้อนนะครับผมการดัดลวดไม่ต้องใจร้อนค่อยๆนวดนะครับผม ครับจับนวดแบบให้เขารู้ตัวก่อนนะครับถ้าเรา ดัดเร็วกิ่งเขาก็จะหักนะครับผมเพราะว่า กิ่งมันไปไม่ทัน กับความไวของเราที่เราดัดนะครับผมต้องค่อยๆนวดนะครับผม ค่อยๆนวดค่อยๆคลึงนะครับผม แล้วก็ดัด มุสวยงามมากๆ ครับ FC ท่านใด สงสัยอะไรก็เชิญคอมเมนต์ได้นะครับผมครับ พอดีวันนี้ท่านนายกมีธุระนะครับผมก็เลย ให้สาวๆดัดนะครับผม ก็มาดูนะครับฝีมือสาวๆจะเป็นอย่างไรนะครับ ดัดผิดดัดถูกก็ไม่มีคำว่าไม่สวยนะครับมีสวยมากสวยน้อยแค่นั้นนะครับ
ดัดผิดดัดถูกก็
บอลการทำบอนไซไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับผมครับ
ดัดผิดดัดถูกก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ครับ FC ติชมได้นะครับผม พอดัด ลวดเข้าลวดเสร็จ จากต้นไม้ที่ ตะไคร้เกาะก็จะสีทำความสะอาดต้นนะครับผมล้างนะครับผมเหมือนก็เราตอนเย็นๆมาก็สระผมนะครับผมเหมือนกันนะครับต้นไม้ก็เหมือนกันนะครับ เราฉีดทำความสะอาดเขาแล้วก็ ผสมกันเชื้อรา ฉีดนะครับผมครับ แล้วก็ให้ปุ๋ยนะครับ คุณนาวินสวัสดียามบ่ายทีมงานบางกอกบอนไซทุกท่านครับ ครับผมสวัสดีเช่นกันนะครับครับ
อาจารย์หลอดตัดทดให้หน่อยค่ะ อ่ะ เชิญค่ะ เป็นพิธีกร เชิญพิธีกร ตัดทดให้หน่อยค่ะ
ยามิง
จัดส่งให้หน่อย
ขอ100ท่านครับว่าซั่น ลุงแบนสวัสดีครับท่านนายกครับครับผมสวัสดีเช่นกันนะครับครับ ครับ
ค่ะเดี๋ยวให้อาจารย์หลอดจัดทรงให้นะคะ สาวๆก็จะดัดได้ประมาณนี้เลยค่ะ
เบาดัดสวยเลยนะครับ
ดัดได้ให้อาจารย์หลอดโยกให้อีกทีนะคะ ลุงแบนสวัสดีครับ ท่านนายกครับ สวัสดี ครับอหลอดสาวๆอะไรครับ ทุกสาวเลยค่ะลุงแบน ค่ะอาจารย์หลอดก็จะมาจัดทรงให้นะคะ สาวๆก็จะช่วยได้นิดๆหน่อยๆนะคะไม่มากมาย คุณยัง คณิต คุณคณิตสวัสดีครับ ท่านนายกและทีมงานทุกท่านครับ สวัสดีค่ะบอนไซบางมด บอนไซบ้านมด สวัสดีครับสวัสดีค่ะ พี่กาญจนาของเราพี่ปูนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ปูสวัสดี พี่รักด้วยนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยค่ะ ลุงแบน ฝีมือสาวๆไม่เบาแล้วเดี๋ยวนี้ครับขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะลุงเบน พี่ปูสวยจัง คนดัดเหรอคะพี่ปูขอบคุณนะคะ
คนอยู่รักเลยร้อย
คนตัดทดยิ่งหล่อเลยนะพี่ปู เป็นมะสังเกาะหินนะคะมะสังค่ะ ขา ตั้งกัน ขอบคุณ FC บางกอก39ท่านด้วยนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ
สาวๆก็จะมี
สาวๆดูท่าเขา ทำไมต้องไขว้หลังท่าเดียวกันด้วย ท่าจริงจังเขาเอิ้นท่าจริงจัง คุณเสกซิวซี สวัสดีครับ ท่าน นายกอาจารย์หลอดและทีมงานบางกอกทุกท่านครับ ว่าไงอาจารย์หลอด
ครับผมสวัสดีเช่นกันนะครับผม
คุณออนชมดอกนะคะ สวัสดีเจ๊พี่ออนคนสวย สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะออนเพื่อนรัก สบายดีนะคะ สิโทรหาลืม อุ๊ยสวยมากเลย ช่องไฟสง่า เด็กเจ้าของเพจ FC เห็นเป็นยังไงคะ สวยเหมือน ทีมงานไหมคะ เฮียเม้งของเรา แชร์ให้แล้วขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะเฮียที่แชร์ให้ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ พี่รักอุดมจินดาสวัสดิ์สวัสดีครับ ท่านนายกสวัสดีครับ อาจารย์หลอดและสาวๆบางกอกทุกท่านครับ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะพี่รัก สวัสดี FC บางกอก51ท่านด้วยนะคะ ถึงเข้าลวดคิดว่าสวยแล้วนะคะ อาจารย์หลอดมาตัดทดสวยยิ่งกว่าเก่าอีกชมกันเองนะคะ FC ทางบ้านเห็นเป็นยังไงคะ สวยไหมคะ สวยขอหัวใจรัวๆให้อาจารย์หลอดหน่อยค่ะ สวยเนาะมันเอี่ยวสวยเนาะ ค่ะมาแล้วนะคะ หัวใจรัวๆรัวๆค่ะ
เออยกขึ้นอีกเนี่ยมันต่ำ เออ
สิกดไอ้ก็มีแต่คนกันเอง
เออโอเค
กดมาโหลดนี่ไผหูน้ำเฮาดอก
เห็นแล้วว่าที โอเค
ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ ตัดทดเสร็จแล้วนะคะ FC ทางบ้านเห็นเป็นยังไงคะ สวยไหมเอ่ย คุณโกวิทสวัสดีครับท่านนายกอลอดคุณออนและทีมงาน ทุกท่านครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณโกวิทสวัสดี FC บางกอก 43 ท่านด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณหัวใจรัวๆรัวๆทุกท่านด้วยนะคะ คุณธรรมดา สวัสดีท่านนายกทีมงานครับ
สิหมุน
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวสาวสวยจะหมุนให้ดูนะคะว่าไม้ของเราจะสวยขนาดไหน
หมู
ค่ะคือด้านหลังไม้นะคะ โอเค
อีก ตรง อีกอีกอีกเออพอ
ค่ะก็ต้นต่อไปเลยนะคะ อันนี้เขาเอื่นหยังขายงบ่ มาสังขายง
เออมาสั่งขายอง
เมื่อก่อนก็จะเกาะหินเนาะ แต่ทีนี้ หินละลายบ่
เอาหินออก
อะไร
<laughs> หินละลาย
เอาหินออกมันไม่สวยก็เลยเอาหินออก
อ่ะ
ครับก็เป็นมะขามขาหยอง
ใครจะดัดคะ
ดัดเดี๋ยวคอยสิเบิ่งให้
อาจารย์ให้อาจารย์ดัดให้เขาเบิ่งแน่
เห็นแล้วไปซะ
นี่ระดับอาจารย์เนาะโชว์หน่อยค่ะ
ขอบคุณ FC แน่หัวใจรัวๆมาให้เลย
อ๋อผมขอบคุณสำหรับหัวใจรัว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 นะครับ ครับกิ่งไหนที่มันขาดเราก็ต้องเติมนะครับผมครับก็เหมือนอย่างนี้รอให้เขาแตกมาก่อนนะครับ แล้วเราค่อยเติมใส่ให้เขานะครับครับ
เติมตรงไหนใส่นี่
ครับก็ทดสั้นก่อนนะครับผมครับ
ใส่เขาเบิ่งแน่ งานน่ะนะ
ครับ
เออ
เรามาแล้วก็ ครับมาเพิ่มนะครับต้องรอก่อนนะครับผม ครับทำบอนไซต้องใจเย็นๆนะครับผมครับ ต้องทด สั้นก่อนนะครับผม ครับทดสั้นจะได้เปรียบนะครับผมครับแต่ถ้าเลี้ยงยาวเรามาทดทีหลังก็จะ ยากหน่อยนะครับ ทดสั้นจะเอายาวก็ทำได้ง่ายนะครับผมถ้ายาวแล้วจะเอาสั้น เนื่องจากตาเขาก็ ไม่แตกนะครับผมก็จะ เอาลำบากนะครับครับก็ประมาณนี้นะครับผมครับ ติชมได้นะครับผม ครับเขาก็แตกมาก็ออกประมาณนี้นะครับผมต้องมาเติมให้เขาหน่อยนะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ คล้ายไม้ เล่นยาวนะครับผมตาม รูปทรงสรีระของเขานะครับผม
เอาพี่ทั้งพี่
คุณกาญจนาแต่อหลอดน้ำทิ่มไม่เข้า หรอก อหลอดหนังเหนียวโอ้เหนียวจริงๆ คุณกาญจนาหยอกหยอกนะหยอกไปเสนครับผมคุณกาญจนา
เห็นไหมเนาะ
คุณเอ็นกี้
ทำไมโกนพระเนาะ
สวยมากครับโดยเฉพาะเปลือกสวยสุดๆครับผม คุณยังยกโป้ให้เลย คุณ JOSE ยัง ตัวนี้
ตรงว่าเนี่ย
From ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์วะ เอา งานกดปลายมันลงหน่อยหนึ่ง โอเค ถือเนี่ยเดี๋ยวไปปรับก่อนเมื่อทันใด
คุณอาจารย์รอเด้อ
บ่ได้เบิ่งกล่องมาหั่น ยังหนได้อยู่ นิดหน่อย
ขอบคุณ FC จากฟิลิปปินส์นะ
ขอบคุณจังเลย
Thank you.
Thank you.
เอาอาจารย์บอกเอา
<coughs> ครับก็เสร็จแล้วนะครับผมสองต้นสำหรับวันนี้นะครับ เป็นมะสังนะครับผมครับ ก็ เลี้ยงโตแล้วก็มาทดสั้นทดยาวนะครับผมครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการดึง รายละเอียดแล้วนะครับผมครับ แต่ตั้งโครงเขาให้ได้ก่อนนะครับทำไปทีละขั้นตอนนะครับผมครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นต้นมะสัง ครับ ต้นนี้ก็เป็นมะสังเกาะหินนะครับ ต้นนั้นก็เป็น แต่ก่อนก็เกาะหินเหมือนกันแต่เอาหินออกนะครับ ครับสำหรับช่วงบ่าย วันอังคารก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ครับ สวัสดีครับ